สวัสดีครับ จะพาพบกับสุนัขพันธุ์ใหญ่สีขาวที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุหรือความดุร้ายเมื่อต้องปกป้องเจ้าของและก็อาณาเขตครับ 1. อาราไบ ขนาดนั้นใหญ่มากครับ หนักได้ถึง 50-80 กิโลกรัม นิสัยนั้นดุดันเมื่อปกป้องบ้าน มีสัญชาตญาณนักล่าสูง แต่ซื่อสัตย์กับเจ้าของมากครับ ลักษณะของเขานั้นจะมีขนสีขาวหรือว่าขาวล้วน มีพลังงานมหาศาล จุดเด่นนั้นถูกเลี้ยงไว้เฝ้าปศุสัตว์ในเอเชียกลางครับ มานานนับหลายพันปีแล้ว 2. โคมันดอร์ ขนาดใหญ่หนักประมาณ 50-60 กิโลกรัม ดุร้ายเมื่อมีภัยคุกคามครับ แต่ใจดีและก็ซื่อสัตย์กับครอบครัวมากๆ ลักษณะของเขานั้นขนขาวหยิกพันกันเป็นเส้นเหมือนกับเชือกหรือว่าเดดล็อกนั่นเอง จุดเด่นของสุนัขพันธุ์นี้ก็คือ เป็นสุนัขผู้พิทักษ์ฝูงแกะของฮังการีครับ ดูเหมือนนุ่มนิ่มแต่กัดโหดมากๆเลยนะครับ 3. เกรทไพเรนีส ขนาดใหญ่มหึมา หนัก 45-60 กิโลกรัม นิสัยนั้นใจเย็นกับคนในบ้าน แต่ถ้ามีผู้บุกรุกเข้ามา จะเปลี่ยนเป็นโหมดนักรบทันทีครับ ลักษณะนั้นขนยาวหนา ฟู สีขาวล้วนดูสง่างาม จุดเด่นนั้นเป็นสุนัขเฝ้าฝูงแกะบนภูเขาในฝรั่งเศสแล้วก็สเปนครับ มีสัญชาตญาณในการปกป้องสูง ถ้าคุณอยากได้สุนัขพันธุ์ใหญ่ขาวแล้วก็โคตรดุแบบเอาไว้ปกป้องบ้านหรือว่าไร่นา ทั้ง3สายพันธุ์นี้คือตัวเลือกที่เป็นของจริงครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ